เป็นอะไรบ่มีผู้บ่าวฟังไทยฟังลาวเฉินหาบ่บอกมี่ีอลลีบ่อลลี่เอสซีบ่มีเลยน้องแบบน้องมี่หรอเปล่าแบบผู้บ่าวแบบที่แบบน้องลมจริงจังมี่มี่มี่หรอเปล่ามีบอมีเอลลี่บอบัดเอสซีเขาเจ้ารมมาได้ส์เออเขาล่มบ่ได้บ่ได้จริงจังบ่หรือว่าอะไรร่มธรรมดาบ่ธรรมดาอ๋อเาบมกพิ่นบ่ได้มาก เจ้าเพิ่นมักอยู่บ่จัก์ใจน้องบ่มักเพิ่นบ่มีบ่แบบเพิ่นว่าล้มแบบว่ามักจังสั่นจังซี่แบบเพิ่นอยากมาแตงมาคอมันบ่มีบ่ับบบ่่่มมีีสบายดีตอนแรกๆวันนี้มาหยามยามตามข่าวน้องแสบคนสวยพี่น้องเอ้ยนนท์มาเลยมาหาน้องประมาณ2อาทิตย์3อาทิตย์แล้วบ่จักพี่เพิ่นก็ตามหาอยู่มากครับไอ้บ่าวภูไทเพิ่นพุสบายดีเด้อพี่น้องบ่ได้ไปนํากันเฮิงไดนเนาะดนนะเพราะว่า ต่างคนต่างมีภาระไปกับข้าพียากไปนึกกระโชงนี่คนมั่นในชั้งในพูดเขาให้เขาสวนกับฟ้ากันไปสบายดีหนึ่งแดดสบายดีอ้าวขึอบผิวเหมือนบ่ห่อนบ่ะสบายโอบเออหนาวหนาวเดี๋ยวเราอบผิวพี่หน่อยเลยอากาศกำลังเริ่มดีพายยังมาดิมาเจี๊กก็มาไหนเด้อแต่งตัวงหน้ามาดีมันนี่เนาะชิลล์นะครับบนบนเนาะผมไทยเนาะยังไม่ได้แต่งเนี่เยแม่นุ้ยยังไม่ได้แต่งเ้นี่ บ่จักกูดังแต่ว่าได้บ่ฮู้บ่จักบ่อืมเอาน้องยังบ่ได้แต่งที่หน้าน้องนี่ว่าน้องแต่งยังๆเฮาเบิ่งคือยังงามธรรมาเนาะหน้าสดหน้าสดแต่งพ่นว่าบ่ได้ใแป้งบ่ได้ใส่แงบ่ได้ใครีมปกติน้องใอยู่ีแป้งกับแป้งแต่มื้อนี้บ่ได้ใเออเมื่อยแนใ ใส่ไร่เลยน้ำพวกเขาใส่แล้วกระบองงามคือกอไม่ได้ออกพ่ะออกสวนมันอ่ะออกออกเป็นตอนเช้าออกตอนเช้าตอนแรกเลยพอไปเป็นอะไรเสียคานมันห้อยเนาะออกแต่ตอนเช้าเลยมันบแดไปได้เนาะชุ่มน้ำไปเห็นยังอยู่สวนได้ละคนมันเสียหนื้อก็เสียอยู่บนปีบปัสสาวะเนี่ยเสียเนื้อเนาะเสียแบบหน่เข่าปะแหนมันแหนมันและเสียแบบ ิก้นหั่นนะให้มันให้มันเปิดแป้นหน่อยนึงอันแป้นหน่อยนึงแล้วก็สบายก้มันอืยังบ่เิดบ่กมันยังบ่ได้กอคือว่าตอน้ยังจักสวนมันน่ะยังสวนออเฮ็ดจักสวนซะ2สวนเป็นไดเท่าไไจักล้าน1จังล้านฮะ3ล้านนี่3 3ล้าน3ล้านดสวนได้3ล้าน

บัดคลายในช่องล้าดสามลาดไทยชีเวตล้าดก็แพงไงตอนนั้นมันแพงนะบัดคลายมันได้แต่สามลานชีลาดโอ้ชูน้องไายแต่ปีก่อนๆเผินวะไายปีเดียวแล้วเลยตอนมุกเบิกหน่อยทีปีนรองจักปีเลยไทยนะชีเวตลานนะแต่มันโลดสองพันเหมือนที่พิการถ้าพิกายนี่แล้วก็ปุกปเนี่ก็แพงแต่เฮ้ยมันแพงแพงก็แพงมันบองงามมันบองงามนบัวบอได้ยกล่องนี่นึงดินมันแจ็บเด้มันขยายหัวบอได้ อที sea, so ่ว่าล well, ุบทึ้นไปเนาะแปดล้านเก้าล้านอ๋อแปดล้านลุบทึ้นแสดงว่ายังยังแต่บอลนึงบอลยังบม่ได้กลัวนะบอลนัึนบอลนึงอะไรกี่าแหละไทยปลูกเอาปลูกปักเลยปลูกปักเลยูพี่น้องเไปจ้าว่าจั๊กมือใช่แล้วอ่ะข้ามันจั๊กมือหรือแล้วเนาะจั๊กและวจะค้นกลัวไหมเพื่อนจ้าให้งานแห้งานที่ว่าใส่ได้เอ้า สี่คนสี่คนอ้าคอยแล้วก็เอือยคอยเลยค่ะอืออัอถูกน้องเลยก็จะไปใช้เปิดมันนี่อ่าจะไปใช้เปิดไปเสียร์เนี้ยเขพักอ๋อน้องพักก่อนเปลี่ยนกันหนึ่งอะไรบุ๊มบินัดถากถากสุขหมายมาหาบ่ฮะบุ๊มบิบุ๊มบิ๊นัดเอ้ไปออกไปตอนเช้าตอนอลไไม่ออกน้องมันได้ฟันน้องมันได้ฟันเห็นบ่เมื่อคืนในสุขหยฟันฮะฟันเห็นบ่เฉพาะเฉพาะเดี๋มาหากันเนาะ ลูกใส่อยู่เด้อบ่าวป้ายพอดนเลยประมาณเดือนนึงเนาะมันเนาะแม่นเดือนนึงเนาะได้แล้วได้อ้แต่ตอนมแต่ตอนุข่อยมากบ่กอยกินกินหยังกินแกงใหม่บ่ตอนอายไปให้อันนั้นเงินประมาณจิรออ๋อๆแม่นๆจิรออีกแล้วก็มาให้เงินอีกอือๆแม่นๆก็ถือว่าดนเตพี่น้องเอ้ยเตเนาะก็ยังงามคือเก่าเนาะ สะพ่อรอกน้องฟันเห็นกันเลยได้มาเจอกันมาเนี่ยพี่น้องเลยหลังจากที่ว่าช่วงลังในวาสิมาพี่น้องก็จะ่าฝนตกครับแมนแมนพายุเขาคือเก่าในแรกบ่มีผู้บ่าวฟังไทยฟังลาวเสนาบอกบ่มีเอลี่บอกเอลี่เอฟซีบ่มีเลยบ่มีบ่มมีีอยู่บ่ประมาณหนึ่งคนสองคนมีอายุเพราะว่าเอฟซีเพื่อว่าบางคนก็ะเซ็ดมาให้แบบเอ้ว่าน้องสาวเสรบ่ตอบบอสัน บอตอบไม่ยังบุมีเน็ตบุมีเน็ตบ่เพิ่นว่าบางทีก็ว่าบล็อกแล้วว่าชั่นเอาเลยน้องเคยบล็อกซี่บ่เนาะบ่็อเคยอ๋อเพราะว่าไอไล่สดวางวางมือเมื่อกี้นี่รถไอไล่สดมือวางเส้นแม่นเพิ่นคอมเมนต์ว่าอ่าไม่ยังทุกระบบบ่แม่นนะเบื่อคำพูดของคนอื่นว่าชั่นอันบล็อกเฟีดผมเฟีดนองเศษเนาะแม่นแค่นองเศษบล็อกไ่ได้บล็อกบ่เคยบล็อกมาบุ๊คเคยบล็อกบุ๊ ตามแต่บางทีมันโบมีเน็ตโบมีสัญญาณเลยมันอีชังเขินมันโบมีเน็ตเนาะเนาะมันกับโบขืนว่าอ่อนอ่อนหล่ออ่อนหลายนะแบบไทยแต่เที่ยวมี่เนาะให้ชื่อมันเจนฮาค่นน้องน้องแบบน้องมี่หรือแบบบ่าวแบบซีแบบน้องลมจริงจังมีมี่มี่หรือเปล่าโบมี่เอเดรียโบบัตเต็มซีเขาเจ้าล้มมาได้ส์เออเขาล้มบ่ได้บ่ได้จริงจังบ่หรือว่าอะไร ล่มธรรมดาบ่ธรรมดาอเพิ่นโมเด้มักจว่าเพิ่นมักอยู่ประจำใหญ่นองบ่มักเพิ่นบ่มีบ่แบบเพิ่นว่าล่มแบบว่ามักจังสั่นจังซี่แบบเพิ่นอยากมาต่ายมาคอมันบ่มีบ่มันบ่มีบ่มีบ่เนาะมีแต่เพิ่นอยากมาหาซือมีบ่เพิ่นว่าอยากมาหาบ่มีบ่มีเลยอืมโหน่เอ้ยแสดงว่าบ่มีนลยแสดงว่ายังยังสวดคือเก่าเนาะ สวดเก่าสวดตลอดเนาะถต่ว่าถต่ว่าเพิ่นจยกเพิ่นจยกมาปิดอันในการสวดของใจหนองนี่ได้ไหมบ่ปิดไฟได้บอได้เนาะได้ปิดไฟพร้อมปิดพร้อมปิดตรงรูปมันก็หล่นซ้ำได้จังสิสามารถแต่งงานกันไหนชมวติว่าความคิดของหน่องประมาณสองเดือนสามเดือนประมาณโอ้สองสามเดือนกับบะเฮ้งเหมเนาะสองเดือนเนาะสองสามเดือนนี่สามารถรุมแบบแต่งคอได้แมนแมนก็ถือว่าฝ้าแลบอยู่ แสดงว่าไอเติบเนาะแบบเข้าใจกันเนาะน้องแสนเนาะล่มเงนเท่าเดียวกับสมารถอยู่งกันไหนเนาะแต่งงานกันเนาะส่วนลายคือแบบผู้ป่าผู้ซาทางชุมนงนาะเขารวมกันประมาณสักไหนเขาจังเอากันเขาจังแต่งงานกันสมได้ก็ได้ซซสมัครสมได้แบบว่ามักกันแล้วก็เอาเลยเอาเลยมัเจอขึ้นหนึ่งกับมีเนาะเห็นกันเนาะมาเห็นมี่บอกมีบอกแบบเมื่อหนึ่งลวมกันเลยเอาเลยชิดหนึ่งเนาะมีเนาะชิดหนึ่งเนาะ นิึงามสัปดาห์หนึ่งจัดจัดได้เลยก็ถือว่าคันว่าคนว่าอยไงคนที่ว่ามาคากันก็บอกต้องรบกันนนเขันว่าพี่น้องเอ้ยแม่นว่าเติบได้พี่น้องเอ้ยนี่นอกกระแสดูแลสามารถเอาได้พี่น้องบอรมต้องดนพี่น้องรบกันสองเดือนเท่านั้นพี่น้องสองเดือนสามารถแต่งงานได้แม่นแมนถ้าว่าผู้ใดีมัู้ใดีหักก็สามารถตักหได้เนาะงบอกไปน้อง กัดชัววัน้องแต่งงานนี่น้องสิไปอยู่น้ำพัวเลยอยู่เพื่อนตัวนี้อยู่น้ำพัวอยู่นทุกชนกับไปอยู่เป็นบ่สีหั่งสีมีสีบ่มีกับยู่คือเก่าอืมเห็นอะไรเพราะว่านี่เป็นทีดของซุมน้องเนาะเป็นบ่ส่วนายผู้หญิงออกเพื่อนอยู่น้ำพัวคือฮาวานะเนาะอยู่น้ำพัวแม่สีเพื่อนล้างหน่อยๆตุบๆกะจะเป็นอยู่สมมติมาพังไทยได้ใส่เพิ่นไหยไปอยู่น้ำแบบว่าเป็นแต่งเป็นอะไรเพิ่นไหยไปอยู่น้ำกไปได้้ไไปดไปได้เนาะ บ่าบางไทยเงินลายได้บ่าวไทยมักใช่ักแต่ต้องให้เพิ่นว่าขันไปได้ต้องเฮ็ดทะเบียนสมรสในหรื่ประมาณสิบแปดปีแม่งน้องจักปีละไปได้สิบแปดเนาะโดยอ๋อสิบแปดเลแสดงว่าเอาได้เลยเพี่น้องเลยก็่ือว่าแต่งเฮ็ดทะเบียนสมรสเรียบร้อยพี่น้องเลยชีวิตสิมหากเอาได้อ๋อ ตาแบบกูได้หมัก,มกแบบมะพร้าวอ่อนๆกะเอาประมาณสิบสี่สิบห้าีเนาะตาเป็นมะพร้าวแก่เลยเหรอกะบสิบกะบสิบแปดปีกะคือสิบโอแก่ห็นแล้วแต่ว่าระเบียบของกฎหมายบ้าน,น,นเพิ่งกับแมนเนาะแซมันน <ะ S 2> มนูน<ล>้ดีถือถืถก<ม>บบอกฎหมายว่าตำรวจมาจับโบเล็บเาครูเย้าเข้า่าพี่น้องเลยแบบมักหมักเผาพอดีกินเขาเจ้าะก็คือเฮ้าในตางเฮาในสิบสี่สิบห้าน้ำข้าวอ่อนกินแซ่บเอาได้กินได้นะทำไมเออพี่น้องเลยมักเลยหมักข้นแบบนี้น้องแซ่แบกเลย มากวดได้โบได้เลือกบอซปิกน่องมักไปได้บไดเลือกนะโบเลือกเลยกินอะไหลายแบบช่วงนี้กะดาวได้อยู่ตีได้เยอะ้ยอะบได้เลือกเนาะแสดงว่าน้องว่าโบได้เลือกเนาะโบได้เลือกแต่ข้าวหั่นโบเลือกคอยโอ้โหขับโบเลือกน้องเนาะโดยน้องเป็นคนบ่มักเลือกแต่ว่ายันแต่ว่าทางบ่าวฝั่งไทยฝั่งลาวอยุติการมเทิดเลือกเนาะแม่หมักเลือกน้องเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยกระถือว่าเรื่องคันว่าบ่เลือกกะรอบ่รอกะได้เบิดเนาะ สำคัญตองแมนจริงใจเนอะจริงใจถ้าวบบแบบผู้บ่าวที่น้องพร้อมจิตแต่งงานนี่ชวนว่าขาดองนี่แพงบ่น้องชวนว่าบ่แพงนะขาดองประมาณเท่าไรน้องชิบหลานบ่เท่าไรสาวก็นได้สาวก็ได้ซื้อซื้อนุ๊ดนั่นนี่บ่าได้เนากี่ชัิได้ตั้กี่เนนอันนี้เขาทำแาพุทธิถือใจอันนี้พุทธถือใจ แบบขหมักนี่ล่อรีบอ่ะนะชุบเนาะบ้าอะารเนาะคารองเนาะซาลาดซาลาดเป็นต้นชุบเนาะหลุดอีกให้ก็ได้เนี่ยลุกใจอีกกันลุกใจเนาะมีที่บ้านชุบเนองแบบขมักผู้หญิงหมักผู้ชายแห่งเนาะขมักกันเข้าไปน้อกันเน้นี่เนาะบัตรคารองว่าแบบนั้นน่ะนายบ่บัตรเอลคารองแบบหลักไปกันเลยหลักเลยฮะหลักไปเลยมีอัตราค่าเหตุกับพ่อบ่ผู้ชายเสียหมูบ่เสียหมู ก็ถือว่าขันว่าสำคัญก็คือว่ามาฆาตการน้อง่าไทยเนาะแม่เฮต่เฮดมูตัวนึงกับพ่อเป็นว่าือเฮดคือเฮดชนนองนี่แต่งกันแล้วกับเฮดหัวเฮดส่วมเหมืนบ่มีแต่แบบเดียวแบบนี้เนาะบนเวียนอยู่แบบนี้เนาะผู้ที่ไปนั้นยันว่าเขาฆ่าและเขาไปน้ำู้วะอ๋อเขาฆ่ายังฆ่าได้ลูกลูกน้อยเอ็นว่าาเขนัโอ้ยยันมีน้องเนาะ กันภาษาไทยพ่นอยามพี่พาผมลินเนาะเขาคาดแล้วก็บ่มีทางเหลือกลับไปไปแล้วเอาเลยยากหน่อยกันได้แก่หิวแก่พ่อบาพี่น้องเลยย่างหน่อยก็มีมีผัวเป็นมังคีร้ายเลยอยู่บ่ได้เมื่อเฮือนน้ำผู้บ่าวพี่น้องเลยแปลกแปลกพี่น้องใช่ไหม่นี่ยพี่น้องก็ซื้อไว้น้องๆเพื่อการยังโสดคือเก่าเฟสี่คือเก่าบ่เฟสนั้นต้อเปลี่ยนชื่อมาอีกคือเก่าคือเก่าเนี่ยเลยไอคนห้าคือบ่ะเพณีซะ เบื่อคำพูดของคนอื่นแหละเบื่อคำพูดของคนอื่นตะกี่มันยังถุกระบบจบที่มาเมนสัตว์ของนี่ใช้การค้นเจอเปลียนเปลี่ยนมาแล้วได้พี่น้องเลยภาษาไทยคนหางงานอยู่หรอกเบื่อคำพูดของคนอื่นเป็น่าพี่น้องเลย เบื่อคำพูดของคนอื่นคือเบื่อเนาะคือเบื่อคำพูดของคนอื่นเบื่อเขาเว้าวนะถึกตัวอะไรเนาะโดยเขาว่าแบบเขาเขาแบบผู้ว่าวห็นบเปล่าเดวเขามาตัวเขามาหลอกเขามาเนาะเบื่อนั่นคือตั้งชื่อเฟซแบบลักษณะเขาบ่จริงใจเนาะมันบมายถงเบื่อคำพูดหรือว่าเบื่อคำพูดของเธอนะอัาล่าเขาไว้เลยเบื่อคำว่าเนาะแน่นเบื่อคำว่าคือว่า เพฟสน้องก็มีแหละมีแต่รอดถ้แอดมาแอดมาเป็นเพื่อนเนาะทักแซดเนาะผนว่าเนาะมา <Man. S 1> พูดยเนาะแมนพ่อได้ฟอเนี่ยคือันเป็นยังไงถ่าบุริย์ไปชูแฟนนัวโบมาหักกันก็เป็นพี่เป็นน้องกันก็นได้ผน man, man, man. ว่าแมนแมนแต่ว่าเอฟซีเป็นแอดมานี่สิตอบไปอยูอ่ <c oughs> บ่ไว้เซ็ตปุ๊บตอบปั๊บแมนบอแมนยาเฮต้คือเอฟซีเป็นว่า บ็อกแล้วว่าบ่ตอบอีกนะบ่น้ําบ่ได้บอกบ่ได้บอกเนาะอ๋อพี่น้องก็คือน้องว่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ไกลเนาะก็คือน้องว่าแลว่าเรื่องบ็อกนี่บ่มีนอกจากว่าบ่มีเน็ตแล้วก็บ่มีสัญญาณเนาะน้องบ่เออว่าเรื่องบ่มีเน็ตน้องเติม้เด้อเป็นเป็นวันบ่หรือว่า7วันเป็นวันอืม3 3 10,000ออสะพอเนาะเขาจะบ่มีเน็ตเนาะ ถ้าว่าเติมเป็นเดือนนี่ซ้ำสิลมพี่น้องเลยถ้าว่าจองหมักน้องก็เติมให้เป็นเดือนเลยเนาะเดือนหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทแมนเติมประมาณสองร้อยสามร้อยนี่ยครับลมเป็นเดือนเลยพี่น้องไม่มีวันน็ตเบิร์ตอีกพี่น้องเลยแมนแล้วก็หูใจน้องซาเซดอีกวะแมนแท้บ่วันน็ตเบิร์ตเนาะแมนบ่บ่ไก่แมนแมนเลยเพราะว่าหูไปนั่อีกแมนเพราะว่าน้องซาเป็นว่าลมแค่สองเดือนเท่านั้นเติมเน็ตสี่ร้อยห้าร้อยสองเดือนพี่น้องหูดเลยในยูน้ำกันเลยว่ะแมนถ้าว่าหมักทำมาหานเลย มาหาไดเด้อไ้ย่ไปหาหนม้ยอสีภาพไปเก็บพัก้างนอกเพิ่นว่เมื่อนั้นแกห้งอไม้เพื่อนเพิ่นแช่แ่บพี่น้องเ้ยแต่่าาเห็ดเอือนองเนาะชื่ออะไรเอือนองนะตินสาวตินนาวนนั่นแหละสาวหอบาเมื่อเหอบามาเอือนองนะเรางามงาเนาะคือการกําหนงเลยเนาะเราอยู่เพือนยูงบ่ตอนนี้บ่ เราอยู่เพื่อนป่อะอยู่ย่ือ,บอ,อแบอเราไม่เนาะเป็นเราเราคิลไล่แล้ววะ <laughs> บักกา <laughs> บักกาเข้ากรอบขนาดถ้าพี่เห็นคลิปที่บักกา,าลงมือเนี่ยที่ว่าไปนัดแตะ <c oughs> ไปกุญจิรอไปหั่นโนมัยอย่างเป็น้องเลยแต่กเต็เฮ็ดกินผู้เฮ็ดกินเนี่ยนะพี่เราพูดงามนางถเถลอะอยู่โอ้ยเหนื่อยมื่อวานได้หั่นไดกินมื่อีานนะบ่มีบ่มีหั่น กินก oh. ันยังบ <se> oh, ่กินเลยยังบูยื้ยังโมกินบ่ข้าวซ่าเนี่ยกินแล้วอ๋อได้ยังน้ำไห้หอยหอยเอามาเอามาใช่หอยไอหอยเป๊ะบาลแล้วไปยังไปเยอะไปเื้อไปก้านไปเนื้อไปกานเออหอยไม่ยังซุบหนังมาหอยน่ะกรอกรอกรอกไปกานอยู่ใส่หอยนะอยู่หน้าข้าวหอยหอยใหญ่ใหญ่เห็นบ่เราไปเอาบ่หอยหน่อย หอยจุ๊นะหอยหอยจุบเรามบน้นเบ่มีมีแต่หอยเชอรี่บอมีแต่หอยแดงหอยแดงหอยเชอีนะอยเชอรี่พี่นอเยอาาเป็นอาหารอีกได้พี่นองเยแซ่บได้เห็ดถือกินเต้มต้มบ่ต้มต้มไหนะเจ่วเม่าจีวมาจำก็ได้เ่แจ่วจิ้แต่หอยแล้วก็เอาข่าวจำเจ่วก็ได้ที่พี่นองเห็นบอกอาหารอยู่บนนอกบนหน้าเากินพ่อแลไปเนาะกินเพื่ออยู่พี่นองเยมเนอยู่เพื่อกินคือเ่อ ถือว hey, no. yeah. right? mm. ่ามีงีงก็กินมีผิดก็กินผิดมีเนื้อใหม่ก็กินเน้อใหม่เนาะเราไทยเออกินยังไงไม่ยังบราวน้น้ำเตี้มมันนี่ยพาทิมงานชวยไปอั้มนำด้อมันนี้ได้เนาะเชุหน่ชาแนอาบอยใช่อาบ่น้องนำบ่อาบของนำก็ได้อยู่อยู่เลยอยอ้ยไปไหนไปยูงบ่ไปเซีมันยังเห็นได้เป็นไรไปกไปเขาบอกเห็นนึกเถอบอเห็นซาบัดปาอ้มพี่น้องเ แม่เห็นบ,ปนปบ,ปบอปเคยเห็นไะบอไกลป่ะพี่น้องตัวกันเลยพี่น้องที่ว่านนท์เนี่ยบริมาหาโน้กเพื่นกับเพื่นยักโสดเพื่เก่าจักโสดบ่โสดจังถาเบิ้งเนาะบังเถ่เนาะเบิ้งเป็นเรื่องของอนาคตพี่น้องเลยแต่ว่าตอนนี้เพื่นว่าโสดพี่นอ้องเลยเฟซเพื่นกาเฟซเกา่าแล้วแหละไพ่มาค่ะกัดล่องทักล่องล้มเบิ้งพีนาาพ่น้องเลยถาว่าไพ่ใจดีอยากเติมนิดไถน้องก,ก็สามารถเติมได้พี่นอ้องเดือนหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้เนาะแบบไถนาะแม่เนะ หรือว่าอนุกบุรีแจมกัดพันว่ามักหัดแบบแรกอะไ้ร่มกันยังสองเดือนเนาะไมาใช่เนาะคันถึกใจกันกระชับมัดมาขอมาแต่งไในส้ำคัญแม่นไห่มาเหินมาหาน้องนะแม่นมังสวิรัดิอ่ะคลิปนี้กับชิปิดไปสามนีดกันเ้อพี่เนอะขอมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามมากับสมทบให้กำลังใจอยู่ในมิแห่งเบิร์ดสุขคู่สุขคนพอกันไม่ถนัด